ลูกต้นไม้แล้วสัก สองสาม ปีใบยังเหลืองอยู่แนะนำเลยค่ะก็เน้นเรื่องดอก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 นะคะปุ๋ยออร์แกนิกร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะทุกคนค่ะ ไดโว เจอกันอีกแล้วนะคะกับกุ้งบ้านสวนน้องเอ็มนะคะวันนี้เราก็จะมาบอกผลิตภัณฑ์ปุ๋ยของเพจบ้านสวนน้องเอ็มของเรานะคะว่ามีอะไรบ้างแตกต่างกันยังไงนะคะตอนนี้ก็มีสามปุ๋ยแล้วนะจ๊ะ ปุ๋ยตัวที่หนึ่งนะจ๊ะตัวนี้เลยปุ๋ยเทวดานะคะปุ๋ยเทวดาจะบำรุงใบนะคะไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ใบ ได้หมดเลยนะคะคุณขาเน้นนะคะถ้าแบบลูกค้าปลูกต้นไม้แล้วสัก สองสาม ปีใบยังเหลืองอยู่แนะนำเลยค่ะตัวนี้เป็นตัวช็อตใบนะคะทุกคนค่ะ อ่ะตัวนี้นะคะปุ๋ยนางฟ้าค่ะปุ๋ยนางฟ้าตัวนี้นะคะก็เน้นเรื่องดอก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 นะคะใครที่ปลูกไม้ดอกแล้วไม่ค่อยออกดอกนะคะคุณขาแนะนำปุ๋ยนางฟ้าตัวนี้เลยค่ะโดยเฉพาะนะคะกับน้องเฟื่องฟ้านะคะโอ้โหแล้วเรามีสูตรวิธีการใส่ให้ด้วยนะคะบอกเลยค่ะคุณขาดอกสะพรึงค่ะ อ่ะใส่แต่ปุ๋ยเคมีอย่างเดียวไม่ได้นะคะโอ้ no no ต้องอันนี้ด้วยนะคะตัวนี้เลยค่ะปุ๋ยขี้ช้างนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นปุ๋ยมูลช้างปุ๋ยออร์แกนิกร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะทุกคนค่ะยิ่งถ้าเป็นพวกไม้ดอกไม้ใบพวกผักสวนครัวนะคะตัวนี้เลยค่ะ จะช่วยทำให้ปรับสภาพหน้าดินนะคะทำให้ดินไม่แข็งนะคะตัวนี้ใส่ ผสมกันได้เลยค่ะปุ๋ยมูลช้างตัวนี้นะคะทุกๆหนึ่งเดือนนะคะให้ใส่ลงไปเลยนะคะ
Wow.